สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังรายการวิทโยมีเรื่องเล่าทุกท่าน วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่า ในป่าดงพงพีของเมืองไทย มานำเสนออีกแล้วนะครับ เรื่อง พรานไกรนั่งห้างล่าสมิงแค้น บทประพันธ์โดยวิริโย ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับฟังได้เลยครับ ท้องฟ้ามืดสลัวในยามเช้าตรู่ กลิ่นบุหรี่ยาเส้นโชยมาแต่ไกล พรานไกรนั่งสูบบุหรี่ใบตองอยู่ที่ชานหน้าบ้านอย่างสบายอารมณ์ อากาศในยามเช้าช่างสดชื่นเสียนี่กระไร เสียงนกกับขานออกจากรังส่งเสียงดังกันระงมเซ็งแซ่ สายลมพัดมาต้องกายทีไร พอได้หนาวสั่นสะท้าน พรานไกร ชายวัยกลางคนอายุราวๆ40เศษ หน้าตาคมเข้ม นั่งเหม่อมองทิวเขาที่สลับซับซ้อนสลัวอยู่เบื้องหน้า แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามของเสือโคร่งดังกังวานขึ้น เสียงนั้นทำให้พรานไกรต้องเสียวสันหลังวาบไปทั้งตัว ขนลุกขนพองสยองเกล้าขึ้นมาทันที เฮ้ย นี่มันเสียงเสือโคร่งนี่หว่า หรือว่า จะเป็นเสียงไอ้เสือตัวนั้น ไม่ ไม่น่าจะใช่ แต่มันก็ได้ตายไปแล้วนี่นา หรือว่ามันยังไม่ตาย พรานไกร นั่งพึมพำกับตัวเอง ด้วยเสียงคำรามของเจ้าป่า เสียงนั้นทรงพลังอำนาจ สามารถสะกดป่าทั่วทั้งบริเวณให้หลับไหลลงได้ เหล่าแมลงกลางคืนที่ส่งเสียงร้อง และนกต่างๆนานา พากันหยุดเสียงลงอย่างกระทันหัน ทำให้ป่าทั่วบริเวณต้องเงียบเสียงลง อย่างกับป่าช้า ไร้เสียงใดๆทั้งสิ้น เหมือนป่าในขณะนี้ต้องมนต์สะกดอย่างไรอย่างนั้น ด้วยธรรมชาติแล้ว เสียงคำรามของเสือ ทำให้สัตว์ป่าต่างๆนานาต่างหวาดกลัวไม่อยากเข้าใกล้บริเวณนั้น ต้องพากันหลบหนีไปอยู่ให้ห่างไกล ไม่อยากเผชิญหน้ากับมัน แม้กระทั่งช้างในป่าก็ไม่อยากต่อกรกับมันด้วยเช่นเดียวกัน พรานไกล เมื่อได้ยินเสียงคำรามของเจ้าป่า ก็ย้อนนึกไปถึงไอ้สมิงเฒ่าเจ้าเล่ห์ตัวนั้น สมัยที่พรานไกลยังหนุ่มๆ ที่ได้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับมันจังๆ ตอนที่ออกไปหาของป่าในป่าลึกตอนหนึ่ง ซึ่งห่างจากหมู่บ้านหลายกิโล จนกระทั่งทั้งคู่เอากันไม่ลง แต่ก็ต่างฝ่ายก็ได้รับบาดเจ็บไปอย่างแสนสาหัสเหมือนกัน พรานไกลก็เอาตัวรอดออกมาจากป่าแห่งนั้นได้เกือบเอาชีวิตไม่รอด ด้วยแผลฉกรรจ์จากกรงเล็บอันแหลมคมของเสือร้าย โอ้ย เจ็บเหลือเกิน ใครก็ได้ช่วยข้าที พรานไกล พึมพำเหมือนคนสิ้นหวัง คิดในใจคงเอาชีวิตมาทิ้งกลางป่าแห่งนี้เป็นแน่ ในระหว่างที่พรานไกล ได้ถูกเจ้าเสือร้ายเล่นงานอยู่นั้น ก็ได้มีเงาดำทะมึนอะไรสักอย่าง วิ่งสวนออกมาจากชายป่าด้วยความรวดเร็ว อย่างกับพายุ มันได้ขวิดเข้าสีข้างของเสือ จนปลายเขาแทงทะลุเข้าไปในตัวของมัน แล้วได้สะบัดหัวอย่างแรง โยนมันเข้าไปในอากาศ จนเจ้าเสือร้ายตกลงมา เสียงร้องดังโฮกฮาก และมันได้ตกลงมาดังตึบสนั่น ฝุ่นฟุ้งกระจายทั่วบริเวณ พรานไกลตั้งสติได้ก็เห็นเป็นควายธนูตัวดำมะเมื่อม ดวงตาสีแดงก่ำ ตามลำตัวเต็มไปด้วยอักขระเลขยันต์ขึ้นเป็นลำแสงสีแดงวาบวาบ ด้วยอาการหอบหายใจของควายธนูนั้น อักขระเลขยันต์ก็เปล่งลำแสงสีแดงตามอาการหายใจเข้าออก พอหายใจเข้า อักขระเลขยันต์ก็สว่างขึ้น พอผ่อนลมหายใจออก ลำแสงสีแดงนั้นก็ค่อยๆหรี่ลง เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ควายธนูตัวนี้ข้าจำมันได้ ของพรานมั่นนั่นเอง พรานมั่นคงอยู่แถวนี้แน่ ไอ้มั่น ออกมาช่วยข้าที ข้าจะไม่ไหวอยู่แล้วนะเว้ย มึงอยู่แถวนี้ไหม รีบออกมาช่วยเร็วๆเว้ย ไร้เสียงตอบรับใดๆทั้งสิ้น ในจังหวะที่เสือร้ายค่อยๆลุกขึ้นมันก็ได้หันเป้าหมายไปยังควายธนูแทน มันร้องคำรามและเสยเขี้ยวอันแหลมคมของมันออกมาให้เห็น มันช่างน่ากลัวยิ่งนัก แต่ที่น่าแปลกใจ มันโดนควายธนูของพรานมั่นขวิดเข้าไปเต็มแรง แต่มันก็สามารถลุกขึ้นยืน โดยที่ไม่เป็นอะไรแม้สักนิดเดียว ฮะ มันเป็นไปได้อย่างไร เจ้าเสือตัวนี้มันคงไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆ ข้าเห็นมากับตา ว่ามันโดนเขาของควายธนูพรานมันเข้าไปเต็มรักขนาดนั้น มันสามารถลุกขึ้นมาได้ อันที่จริง มันน่าจะนอนหายใจหอบโรยรินอยู่ตรงนั้นต่างหากล่ะ หรือว่า มันอาจจะเป็นเสือสมิง ที่ควายธนูของพรานมันไม่สามารถทำอะไรมันได้ เจ้าเสือสมิงเดินวนเวียนไปมาเป็นวงกลม ล้อมรอบตัวควายธนู มันคงรอจังหวะที่จะกระโจนเข้าใส่อีกครั้ง แต่เวลาอันไม่นานนัก มันก็สามารถหาโอกาสได้ มันย่อตัวต่ำลงและกระโจนใส่ควายธนู แต่ควายธนูก็ไหวพริบดีเหมือนกัน มันได้หลบกรงเล็บอันแหลมคมของเจ้าสมิงร้ายเอาไว้ได้ จนเจ้าสมิงร้ายเสียหลัก ตกลงมาเสียการทรงตัว ควายธนูก็วิ่งเข้าใส่กดมันลงกับพื้นดิน แล้วใช้ปลายเขาที่ยาวดำมาเมื่อม งัดมันขึ้นมา จับโยนขึ้นไปในอากาศหลายครั้ง จนมันสะบักสะบอม แล้วทั้งคู่ก็ได้ห้ำหั่นกัน จนทั่วบริเวณนั้น ฝุ่นตลบอบอวนไปหมด มองไม่เห็นว่าในเจ้าเสือร้ายตรงไหนเป็นควายธนู จนทั้งสองได้กลิ้งออกไปที่ชายป่า ตรงนั้นเป็นหน้าผาชันพอดี และมันทั้งสองก็ได้ตกลงไปในหุบเขาลึก โดยไม่รู้ว่าไอ้เสือสมิงตัวนั้นจะตายหรือไม่ แต่ด้วยความลึกของเหวแล้ว ดูคร่าวๆคงไม่น่ารอด ส่วนเจ้าควายธนูคงจะกลับหาเจ้าของเดิมของมันเป็นแน่ ตอนสายวันรุ่งขึ้น ในขณะที่พรานไกลกำลังเดินทางเข้าป่าในตอนสายวันหนึ่ง เพื่อเก็บหาสมุนไพรและอาหารจำพวกหน่อไม้ และผักหญ้าตามแล้วแต่ที่จะหาได้ ช่วงนี้หน่อไม้กำลังงาม คงจะได้ติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง แต่พรานไกลหารู้ไม่ว่า มีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองด้วยสายตาอาฆาต มันได้ตามพรานไกลมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งได้รอโอกาสและจังหวะเหมาะๆเท่านั้นเอง ก่อนที่มันจะลงมือเข้าตะปบเหยื่อที่อยู่ตรงหน้า ในขณะที่พรานไกลกำลังเดินมองหาสมุนไพรไปเรื่อยๆ และจู่ๆสายลมก็หวนเปลี่ยนทิศทางพัดมาเบาๆ พอให้ได้เย็นเป็นระยะ โดยไม่ร้อนมากนัก แต่สายลมที่พัดมานั้นได้หอบเอากลิ่นสาบสางเข้ามาด้วย มันคล้ายๆกลิ่นศพมาแต่จมูกของพรานไกล เอ๊ะ กลิ่นอะไรวะ คล้ายกับซากศพเน่า แต่นี่มันกลิ่นสาบสางนี่หว่าชักจะไม่ชอบมาพากลเอาเสียแล้วล่ะ พรานไกลได้กระชับปืนในมือคู่กายเอาไว้แน่น เผื่อมีอะไรเข้ามาจะได้ซัดมันด้วยปืนลูกซองกระบอกนี้ ให้รู้ดำรู้แดงไปเลย พร้อมกันนั้น เสียงป่าก็เงียบเสียงลงอย่างกระทันหัน เพราะเสียงคำรามของเสือลายพาดกลอนนั่นเอง ไม่ว่าจะเสียงจักจั่นหลีดดิ่งเรไร ได้เงียบเสียงลงโดยพร้อมเพรียงกัน พรานไกลผู้เจมไพรก็รู้ด้วยสัญชาตญาณแล้วว่า ตอนนี้มีสิ่งไม่ชอบมาพากลอยู่ใกล้แถวนี้เอาเสียแล้ว นี่สงสัย คงจะมีเสือวนเวียนอยู่แถวนี้เป็นแน่ เอาไงดีวะ ชักจะไม่ค่อยดีเสียแล้วล่ะ จะกลับบ้านตอนนี้ก็ไม่น่าจะทัน ต้องหาต้นไม้ใหญ่ๆไปขัดห้างเอาไว้ก่อนดีกว่า ก่อนที่มันจะมืดค่ำเดี๋ยวจะไม่ทันการ พรานไกลพึมพำกับตัวเองอย่างขวัญเสีย จากกิริยาอาการที่ถือมีดเดินป่าก็เก็บเข้าฝักไว้เช่นเดิม แล้วเอาปืนแก๊ปคู่ใจที่สะพายไว้ที่ไหล่ ถือไว้กระชับมัน โดยอัดดินปืนแล้วใส่ลูกโดดไว้พร้อมเพรียง ถ้ามึงเข้ามา มึงคงจะได้เจอดีกันแน่ ไม่ว่าเสือสางที่ไหน ข้าซัดไม่เลี้ยงหรอกเว้ย แน่จริงก็ออกมาสิวะ ข้าจะประเคนลูกปืนให้เจ้าเองไอ้เสือร้าย พรานไกลหัวเราะเบาๆในลำคอ พรานไกลรีบเดินกึ่งวิ่ง สายตากวาดมองรอบๆบริเวณ ประสาทหูก็คอยฟังเสียงที่ไม่ชอบมาพากลด้วย แต่ไอ้กลิ่นสาบสางนั้นก็ยังวนเวียนอยู่รอบๆเช่นเดียวกัน มันยังคงจะตามพรานไกลมาแน่ๆ พอเดินไปได้สักระยะ ก็พบกับต้นตะแบกขนาดใหญ่ พอที่จะขึ้นไปขัดห้างได้พอดี แต่ก็ไม่สูงมากจนเกินไป มีต้นตะแบกอยู่ตรงนี้พอดีเลย ดูท่าแล้วน่าจะขัดห้างได้ โชคดีจริงๆเลยเว้ย รีบไปหาไม้ มาทำห้างนอนกันดีกว่า ทำพอชั่วคราวไปก่อน ถ้าขืนทำไม่ดีคงจะไม่ทันการเป็นแน่ บริเวณรอบๆต้นตะแบก มีโป่งดินขนาดไม่ใหญ่มากนัก พอที่จะให้สัตว์ลงมากินดินโป่งได้ มีทั้งไผ่รวก เถาวัลย์ขึ้นรกครึ้มเต็มไปหมด แต่พรานไกลหารู้ไม่ว่า โป่งดินที่พรานไกลเข้าไปขัดห้างนั้น เป็นที่อยู่ของเจ้าสมิงร้าย ตัวที่ตามพรานไกลมา ซึ่งมันได้หากินอยู่บริเวณโป่งนั้น หรือเป็นอาณาเขตที่มันหากินก็ว่าได้ เพราะโป่งแห่งนี้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด ที่เข้ามากินลูกไทรลูกหว้า ที่หล่นอยู่เต็มบริเวณนั้น แต่ต้นไทรที่อยู่บริเวณนั้นก็มีขนาดต้นไม่ใหญ่มากนัก ไม่เหมาะแก่การขัดห้าง และมีน้ำที่มากพอที่ทำให้สัตว์ลงมากินน้ำได้เป็นจำนวนมาก และโป่งแห่งนี้ไม่ได้ถูกรบกวนจากพรานป่าแต่อย่างใด เพราะมันได้อยู่ในป่าลึก จนไม่มีพรานป่าคนไหนเข้ามาถึงได้ เพราะมันเป็นป่าที่มีอาถรรพ์ และอันตรายจากสัตว์ร้ายและสิ่งลี้ลับ จนไม่มีพรานป่าคนไหนกล้าเข้าไปใกล้ พรานไกลไม่รอช้ารีบไปตัดไม้มาทำห้างให้เร็วที่สุดก่อนที่จะมืดค่ำ โดยอาศัยเอาไผ่รวกแถวๆนั้น มาทำเป็นลูกห้าง แล้วต้นไม้เล็กๆไม่กี่ท่อน มาทำเป็นแนวกันตกจากห้าง กว่าจะทำห้างเสร็จก็เกือบมืดค่ำพอดี เพราะในป่าดงดิบนั้นมันจะมืดเร็วกว่าในที่โล่ง ใบไม้ที่ขึ้นอย่างหนาแน่น ได้บดบังแสงแดดจากดวงอาทิตย์จนหมด ก่อนขึ้นไปบนห้าง พรานไกลได้หยิบดินมาหนึ่งกำมือ และบริกรรมคาถาได้บางอย่าง เสร็จแล้วโปรยรอบๆโคนต้นตะแบกที่ขัดห้างไว้ เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ ในป่าที่อาจจะมารบกวนได้ จากเหตุการณ์ครั้งนั้นที่พรานไกลได้ถูกเจ้าเสือสมิงทำร้าย พรานไกลก็ได้เสาะหาวิชาอาคม มาไว้ป้องกันตัว ได้เรียนรู้จากพรานป่าในหมู่บ้านบ้าง และพ่อของพรานไกล ที่ได้ถ่ายทอดให้บ้างเพื่อไว้ป้องกันตัวนั่นเอง เผื่อเจอสิ่งลี้ลับและสัตว์ร้ายต่างๆที่อาจเข้ามาทำร้าย เหมือนเหตุการณ์ครั้งนั้นที่พรานไกลไม่มีแม้กระทั่งวิชาอาคมใดๆเลย พรานป่าทุกคน ย่อมมีคาถาวิชาอาคม ไว้ป้องกันตัวเองอยู่แล้ว เมื่อเข้าป่าคราวใด เราก็ไม่อาจจะรู้ได้ว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง ในป่ามีสิ่งลี้ลับมากมาย ทั้งภูตผีปีศาจ สัตว์ป่าที่ดุร้ายต่างๆนานา แล้วยิ่งไปกว่านั้น อาจจะได้เจอกับเสือสมิงก็เป็นไปได้ สิ่งที่พรานไกล ทำไปเมื่อสักครู่ที่แท้จริงแล้วก็คือ ค่ายอาคมป้องกันภูตผีปีศาจ และสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น กูไม่รู้หรอกนะว่ามึงจะเป็นเสือโคร่งธรรมดา หรือว่าเสือสมิงกันแน่ แต่ถ้ามึงเข้ามาเมื่อใดได้เจอดีกัน พรานไกลหัวเราะในลำคอ ถ้าพรานมั่นอยู่ตอนนี้ก็คงจะดี จะได้ช่วยเหลือกันได้ บ้านช่องก็ไม่ค่อยจะอยู่ไม่รู้เข้าป่าไปทำอะไรของมันตั้งนานสองนาน จนป่านนี้ยังไม่ออกมาจากป่าเลย ว่าแล้วพรานไกลไม่รอช้า รีบปีนขึ้นไปนั่งบนห้าง ที่เพิ่งจะทำเสร็จเมื่อตอนใกล้ค่ำ คืนอยู่ข้างล่างนานๆ ไม่รู้ว่าไอ้ลายป้ายกลอนตัวนั้น จะย่องเข้ามางับหัวเมื่อไหร่ บนห้าง ที่เพิ่งทำเสร็จโดยรีบร้อนนั้น แน่ล่ะ ความแข็งแรงคงไม่ต้องพูดถึง แต่พอที่จะใช้ไปพลางๆก่อนได้ เวลาขยับตัวลูกห้างไหวโยบยาบ ต้องค่อยๆเปลี่ยนอิริยาบถอย่างช้าๆ เพราะกลัวห้างจะพังลงมาก่อนที่ฟ้าจะสว่าง พอขึ้นไปบนห้างได้แล้ว พรานไกลก็วางปืนแก๊ปคู่กายไว้ข้างๆบังไพร ซึ่งอยู่ในอิริยาบถ ที่หยิบใช้ได้ทันท่วงที เมื่อมีเวลาคับขัน เฮ้อ โล่งออกไปที เกือบจะไม่ทันการ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าคืนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ กว่าจะได้ลงจากห้างอีกทีก็ตอนเช้านั่นล่ะ เฮ้อ พรานไกลถอนหายใจยาว กฎของการนั่งห้างนั้น ถ้าขึ้นไปบนห้างแล้วห้ามลงมาจากห้างอย่างเด็ดขาด จนกว่าฟ้าจะสว่าง ไม่ว่าใครจะมาเรียกให้ลงจากห้างก็ตาม ห้ามลงไปทางนั้น เพราะในป่ามีสิ่งลี้ลับมากมาย และยิ่งกว่านั้นเสือสมิง มันสามารถจำแลงแปลงกายและสร้างภาพลวงตา เป็นคนที่รู้จัก มาเรียกเราให้ลงไปจากห้าง นี่คือประสบการณ์ และคำบอกเล่าของพรานเฒ่าในหมู่บ้านที่เจอมาแล้วกับตัวเอง พรานไกลรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก สงสัยว่าคืนนี้ คงต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ จึงล้วงมือเข้าไปในย่าม หยิบควายธนูออกมา ควายธนูตัวนี้เป็นควายธนู ที่พ่อของพรานไกลให้พรานไกลเก็บไว้ ก่อนที่พ่อพรานไกลได้เสียชีวิตลงด้วยวัยชรา เมื่อ2 ปีที่แล้ว พ่อของพรานไกล ก็มีวิชาอาคมพอตัวเหมือนกัน ได้ร่ำเรียนมาจากพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่ท่านผ่านเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ และได้ถ่ายทอดวิชาอาคมเอาไว้ให้ พร้อมกับปลุกเสกควายธนูตัวนี้เอาไว้ให้พ่อของพรานไกลเอาไว้ใช้งาน ในการเข้าป่า เพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับ และสิ่งไม่ชอบมาพากลต่างๆ ที่มีอยู่มากมายในป่าลึก และควายธนูตัวนี้ ก็ตกทอดมาถึงตัวของพรานไกลนั่นเอง ด้วยอาคม และอักขระเลขยันต์ที่ลงไว้ในตัวของควายธนู ดูแล้วช่างขลังยิ่งนัก ส่วนพรานมั่นนั้น ได้เข้าไปในป่า หายไปหลายเดือน นานๆจะกลับเข้ามาหมู่บ้านสักที แต่หารู้ไม่ว่า พรานมั่นนั้น ได้ติดตามเจ้าเสือร้าย ตัวเดียวกันที่กำลังเล่นงานพรานไกลอยู่ในตอนนี้ และมันก็เป็นตัวเดียวกันที่เล่นงานพรานไกลเมื่อหลายปีที่แล้ว มันยังไม่ตาย พรานไกลคิดว่า มันตกเหวไปและตายในครั้งนั้น แต่ที่ไหนได้ มันยังคงดวงแข็ง มันยังไม่ตายนั่นเอง และพรานมั่นก็รู้มานานแล้วว่า เจ้าเสือสมิงตัวนั้นมันยังมีชีวิตอยู่ พรานมั่นจึงได้ออกติดตามไล่ล่ามัน ย้อนกลับมาที่พรานไกล ในตอนนี้พรานไกลได้เพ่งสายตามองฝ่าไปในความมืด หูก็คอยฟังเสียงที่ผิดปกติ แต่ทันใดนั้นได้มีเสียงเหยียบกิ่งไม้ดังกรอบแกรบอยู่ใต้ห้าง ที่พรานไกลนั่งอยู่นั่นเอง แล้วเสียงก็เงียบลง พรานไกลก็เพ่งสายตามองฝ่าออกไปในความมืด ว่าเจ้าของเสียงนั้นคืออะไรกันแน่ เสือสมิงขนาดใหญ่ ปรากฏตัวออกมาจากความมืด ดวงตาสีเลือดแวววาวจ้องมองมาด้วยอย่างโหดเหี้ยม มึงออกมาแล้วเหรอ ไอ้เสือสมิง นี่มันตัวเดียวกันนี่หว่า กับไอ้เสือสมิงที่หลายปีก่อน กูจำหน้าตาของมึงได้ เพราะกูได้ฝากรอยแผลไว้ที่บนใบหน้าของมึง ไหนๆมึงก็ออกมาแล้ว กูจะไม่ปล่อยมึงรอดไปแน่ พรานไกลไม่รอช้า ล้วงมือเข้าไปในยาม หยิบรูปปั้นควายธนูออกมา แล้วบริกรรมคาถา เสร็จแล้วโยนควายธนูออกไปตรงลานใต้ห้าง ไหนลองดูสิวะ ว่าแกกับควายธนูของข้า ใครจะแน่กว่ากัน ไปเลย เจ้าทองดำลูกพ่อ ไปจัดการกับมันเลย รูปปั้นควายธนูก็ได้เปลี่ยนรูปลักษณะ เป็นควายธนูสีดำมาเมื่อม มีอักขระขอมโบราณ ขึ้นเป็นสีแดงเต็มตัวไปหมด ดูแล้วช่างขลังยิ่งนัก มันยืนจังก้าราวกับมีชีวิต พ่นลมหายใจออกมาจากปลายจมูกดังฟืดฟาด สองขาหน้าก็ตะกุยดินสลับกันไป เตรียมตั้งท่าที่จะโจมตีเสือสมิงอยู่ตรงหน้าแล้ว เจ้าเสือร้ายเห็นดังนั้น ก็คำรามด้วยความโกรธแค้น ใช้กรงเล็บอันแหลมคม ตะปบเข้าใบหน้าของควายธนู เจ้าควายธนูหลบหลีกว่องไวอย่างรู้ชั้นเชิง ใช้เขาอันแหลมคมสวนกลับด้วยพลังมหาศาล เสียงกระทบดังสนั่นไปทั่วทั้งผืนป่า การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ฝุ่นฟุ้งกระจุยกระจาย แต่ดูเหมือนควายธนูจะเสียเปรียบ เพราะสู้พละกำลังของเจ้าเสือสมิงไม่ได้ หน่อยแน่ ชักจะไม่ได้การเสียแล้วล่ะ เดี๋ยวพ่อจะช่วยเจ้าเอง พรานไกลเห็นดังนั้น ก็หลับตาบริกรรมคาถา ช่วยควายธนูอีกแรง แต่ก็ไม่เป็นผล ควายธนูเสียหลัก โดนเจ้าเสือสมิงงับเข้าที่ลำคอ แล้วสะบัดไปมา จนควายธนูร้องออกมาอย่างเจ็บปวดทรมาน เจ้าสมิงร้ายงับร่างควายธนู แล้วสะบัดโยนไปที่ต้นตะแบกที่พรานไกลนั่งอยู่ ทำให้ต้นตะแบกขนาดไม่ใหญ่มากนัก ไหวยบยาบ ด้วยแรงปะทะของควายธนู ที่กระเด็นเข้าใส่ จึงทำให้ห้างของพรานไกลที่ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว ได้หักลงมา และตัวของพรานไกลเองก็ตกลงมาสู่ข้างล่าง ส่วนเจ้าควายธนูของพรานไกลได้กลับกลายเป็นรูปปั้นเหมือนเดิม เฮ้ย ไม่ได้การเสียแล้ว ดูท่าข้าคงจะโดนมันเล่นงานแน่ ปืนข้าอยู่ไหนวะ พรานไกลพึมพำออกมาอย่างกับคนหัวเสีย คว้าปืนคู่กายเอามาได้ แล้วก็ยิงใส่เจ้าเสือสมิงทันที แต่กระสุนนัดนั้นหาได้ระคายผิวหนังมันไม่ มันเป็นไปได้อย่างไร กระสุนของข้าทำอะไรมันไม่ได้เลย มันคงไม่ใช่เสือธรรมดาจริงๆ พรานไกลไม่รอช้า ทิ้งปืนลงกับพื้น และได้หยิบมีดหมอข้างเอวออกมา พนมมือขึ้น และบริกรรมคาถาใส่ลงไป แน่จริงก็เข้ามา ในเมื่อปืนของข้าทำเจ้าไม่ได้ ก็ลองกับมีดของข้าดูก็แล้วกัน หนังเหนียวไม่ใช่เหรอ เข้ามาเลย เจ้าเสือสมิงเห็นดังนั้นก็ได้คำรามลั่น จ้องมองมาที่พรานไกล ด้วยสายตาโกรธแค้น มันได้แสยกเขี้ยว ย่อตัวลง ทำท่าที่จะกระโดดเข้าใส่ ส่วนพรานไกลได้ไหวตัวทัน และฟันมีดหมอลงไป ใส่หน้าอกของมัน มีดหมอของพรานไกลสามารถแหวกเข้าไปในผิวหนังของเจ้าเสือสมิง สามารถเรียกเลือดของมันออกมาได้ ไหนเหนียวมากไม่ใช่เหรอ เห็นไหมล่ะ ว่ามีดหมอของข้าสามารถเรียกเลือดของแกออกมาได้ แน่จริงก็เข้ามาอีกสิวะ คราวนี้แหละข้าจะส่งแกไปนรกเอง เจ้าเสือร้ายโกรธแค้นเป็นอย่างมาก มองพรานไกลด้วยดวงตาสีแดงก่ำด้วยความโกรธแค้น มันหมุนตัวกลับ เตรียมที่จะกระโจนเข้าใส่พรานไกลเป็นรอบที่สอง ในขณะที่พรานไกล กำลังเตรียมตั้งท่าที่จะรับมือกับเจ้าเสือสมิงนั้น และจู่ๆเท้าของพรานไกล ได้สะดุดเข้ากับรากไม้ จนทำให้ล้มลงไปไม่เป็นท่า เจ้าเสือสมิงเห็นดังนั้น ก็รีบทำการกระโจนเข้าใส่ทันที จนพรานไกลตั้งหลักไม่ทัน มันได้อ้าปากงับไปที่คอ แต่พรานไกลได้ใช้ต้นแขน รับเขี้ยวอันทรงพลังของเจ้าสมิงร้ายเอาไว้ได้ ไม่อย่างนั้น เขี้ยวอันทรงพลังของมัน งับโดนลำคอหักสองท่อนแน่ๆพรานมั่น เอ็งอยู่ไหนช่วยข้าทีข้าจะไม่ไหวแล้ว พรานไกลพึมพำกับตัวเอง ด้วยรู้อยู่แล้วว่า คงไม่อาจพ้นขุมเขี้ยวมัจจุราชที่อยู่ตรงหน้าเป็นแน่แท้ แต่ในจังหวะนั้นเอง เสียงปืนก็คำรามขึ้น ลูกกระสุนเงินได้แหวกอากาศเข้าไปที่ขาหน้าของเจ้าเสือสมิงร้าย จนทะลุไปอีกทาง ทำให้เจ้าสมิงทรุดฮวบลงต่อหน้าพรานไกล แล้วมันก็นอนหายใจรวยริน เจ้าของเสียงปืนไม่ใช่ใครที่ไหน คือพรานมั่นนั่นเอง พรานไกล เอ็งเป็นไงบ้างวะ ไอ้มั่น เอ็งมาได้ทันการพอดี เอ็งดูแขนข้าสิเกือบขาดเชียวล่ะ ไม่เป็นไร แผลแค่นี้มันยังรักษาได้ คงไม่ตัดแขนข้าทิ้งนะ ไม่ถึงอย่างนั้นหรอก กระดูกยังไม่ทันหัก แล้วก็เส้นเอ็นยังไม่ขาด แค่เป็นแผลรูโบเท่านั้นเอง รักษาไม่นาน เดี๋ยวก็กลับมาใช้งานเป็นปกติได้ ทำใจดีๆไว้ เอ็งลุกขึ้นมาดูอะไรนี่ เห็นไหม มันใกล้จะตายแล้ว แกจะจัดการกับมันไหมล่ะ ในฐานะที่มันกัดแขนแกเกือบขาด ไม่ล่ะ เอ็งช่วยสงเคราะห์มันที พรานมั่นไม่รอช้า ใส่กระสุนเงินเข้าไปในรังเพลิง เล็งเข้าไปที่หน้าผากของมัน แล้วก็เหนี่ยวไก เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว เจ้าสมิงร้ายได้สิ้นสุดลง แล้วเอ็งไปอยู่ไหนมาวะพรานมัน ก็ข้าเข้าไปในป่า ล่าเสือสมิงตัวนี้ไง เพราะข้ารู้ว่ามันยังไม่ตาย ข้าก็เลยออกไปตามล่ามัน นานๆทีจึงจะกลับเข้าหมู่บ้าน เป็นไง พอเดินไหวไหม ก็น่าไหวอยู่ เอ็งช่วยพาข้าเข้าหมู่บ้านที ตั้งแต่เจ้าเสือสมิงตัวนั้นได้ตายลง ก็ไม่ได้ยินเสียงเสือคำราม แถวหมู่บ้านพรานไกลอีกเลย ทำให้หมู่บ้านพรานไกลอยู่อย่างสงบสุข และพรานไกลก็ได้รักษาแขนจนหายเป็นปกติ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ แล้วพบกันใหม่เรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ